และนี่คือ HILUX TRAVO ใหม่นะครับ เกรดท็อปสุดเกรด Overland Plus สำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงมากขึ้นประหยัดมากขึ้น ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาด คันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับดีไซน์ใหม่นะครับมาพร้อมกับตัวอักษรของ Toyota สวยๆแบบนี้นะครับและแน่นอนครับตัวท็อปมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยให้ถอยจอดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด ดีไซน์ใหม่นะครับสวยมากๆนะครับคันนี้สีใหม่นะครับน้ำตาลซัลเฟอร์นะครับแต่ผมดูยังไงก็สีส้ม เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมอ่ะนะครับก็ด้านข้างนะครับมีโลโก้ Hilux แบบนี้นะครับมาพร้อมกับนี่เลย สองจุดแปด และแน่นอนครับ Overland นะครับมาพร้อมกับ Sport Bar นะครับพร้อมกับสติกเกอร์ Overland นะครับสวยๆแบบนี้ตัวอักษร Travo ใหม่นะครับเพื่อนๆดูครับสวยมากๆนะครับล้ำมากๆสวยมากนะครับสำหรับตัวอักษร Travo ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมสัญลักษณ์โลโก้ Toyota นะครับเขาจะปั๊มนูนมาเลยนะครับแบบนี้นะครับพร้อมสีดำแบบนี้สำหรับตัวท็อป Overland Plus เท่านั้นนะครับและแน่นอนครับคันนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างนะครับจะเป็น Dynamic Cloud นะครับนุ่มหนึบเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับช่วยให้ผู้ขับขี่ขับขี่ได้อย่างมั่นใจนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับบันไดข้างแบบมาแล้วครับบันไดข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับสำหรับ HILUX TRAVO Overland ของเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ภายในกันบ้างดีกว่าสำหรับดีไซน์ด้านในนะครับมาพร้อมกับเบาะหนัง Soft Tech นะครับให้การนั่งได้อย่างนุ่มกระชับ แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ อี พี เอส นะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็แน่นอนครับระบบ Toyota Safety Sense รอบคันครบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Dynamic Cruise Control แบบ All Speed นะครับระบบเตือนออกนอกเลนเตือนก่อนชน ระบบ Lane Keep ก็เรียกได้ว่ามีหมดเลยในตัวของ HILUX TRAVO Overland คันนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อม Auto Brake Hold มาแล้วนะครับสำหรับ Overland ของเรานะครับแล้วก็ตัวของชุดเกียร์นะครับก็มีการดีไซน์ใหม่นะครับได้อย่างสวยงามมากๆนะครับผมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับถูกย้ายมาตรงนี้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าใช้ได้อย่างง่ายดายมากเลยนะครับย้ายมาตรงนี้นะครับผม โหมดการขับขี่แบบ เอ็ม ที เอส มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าจอกลางนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับดีไซน์ใหญ่หรูหรามากๆนะครับใช้งานได้อย่างสะดวกแน่นอน
ชมรถจริงได้ที่โชว์รูม Toyota Kaennakorn สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์สี่สาม สามสามสาม สี่สี่สี่ หรือทักแชทเข้ามาเลย